คดีนี้ไปดูหญิงเมากับด่านตำรวจเจอกันทีไรก็เรื่องใหญ่
เจ๊คนนี้ขับรถมาดีๆนี่แหละครับ แต่ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย อ้าวเวนเจอด่านครับตำรวจโอ้ย ต้องต้องพลาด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 เออต้องพลาดต้องแก้นั่นแหละพอพี่พลาดพลาดเลยพลาด เอาไอ้ห้องพลาดเลยพลาดดูแล้ว นั่นเขาเบียดด้วยอ่ะ มีอะไรคะคุณขับรถไปขับเก็บแบบเอ้าพูดแบบด้วยอ่ะไม่รู้สิ คุณนี่คะ ช่วย ลาช่วยด้วย มันลงไงอะไรอะไรในเรื่องนี้ต้องอยู่ในสภาพอเด็กอนาถขนาดนี้ ให้เขากลับไปดีกว่าไหมทำไปได้ดูได้โอ้โหยังกับมัดแหนมน่ะขอขอบคุณดาบตำรวจรุ่งเรืองสอนทองผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.บางเสาธงเจ้าของเรื่องคาดไม่ดูเลย